ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เทพไทยชี้เพื่อไทยเนี่ยขี้ขึ้นหัวนะครับกลัวเศรษฐาตกเก้าอี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าเศรษฐาตกเก้าอี้แล้วใครจะมาเป็นนายกซึ่งแน่นอนครับพรรคเพื่อไทยเองดูๆแล้วก็น่าจะหนักนะครับจะให้อุ้งอิงเข้ามาก็ไม่น่าจะนะครับครบถ้วนหรือสมบูรณ์หรือเปล่าหรือมีอะไรข้อกังขาหรือเปล่าและที่สำคัญถ้าเกิดเศรษฐายุบสภาขึ้นมาตอนนี้แล้วต้องเลือกตั้งใหม่แน่นอนครับพรรคเพื่อไทยโอกาสที่จะมาจัดตั้งรัฐบาลโอกาสที่เป็นแกนนำจากการจัดตั้งรัฐบาลจะยากขึ้นไปหรือเปล่าจะเป็นไปไม่ได้หรือเปล่าและนะครับพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดเองนะครับจะสามารถเข้ามาเป็นรัฐบาลได้อันนี้ก็คงจะยากถ้ากระแสของพรรคก้าวไกลอย่างขณะนี้แม้กระทั่งยุบพรรคก้าวไกลออกไปผมก็เชื่อว่าประชาชนก็ยังเชื่อมั่นและศรัทธาไม่ว่าพรรคนั้นจะชื่ออะไรซึ่งแน่นอนครับการคำนวณของพรรคเพื่อไทยก็คำนวณแล้วว่าตนเองยังไม่สามารถกอบกู้นะครับศรัทธาของประชาชนได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่วันนี้ถ้าเศรษฐานะครับตกเก้าอี้นะครับโอกาสที่จะโดนต่อรองเรื่องของตำแหน่งนะครับรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยออกมาเนี่ยมันก็ยากยิ่งวันนี้พรรคก้าวไกลออกมาประกาศแล้วว่าไม่มีทางจับมือกับเพื่อไทยแน่นอนครับการอำนาจในการต่อรองของพรรคเพื่อไทยนี่หดหายไปทันทีถ้าวันนี้นะครับทางพรรคก้าวไกลยังยึกยึกยักยักนะครับแน่นอนครับพรรคเพื่อไทยก็จะเอาอำนาจในการต่อรองว่าถ้าเกิดฝั่งนู้นไม่ยอมจะมาจับมือกับพรรคก้าวไกลเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแต่พรรคก้าวไกลออกมาประกาศแบบนี้ทำให้อำนาจการต่อรองของพรรคเพื่อไทยหายไปหมดสิ้นซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้รับประกันได้คนของพรรคเพื่อไทยกลัวจนขี้ขึ้นสมองกันอย่างแน่นอนนะครับหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราช โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อเพื่อไทยกลัวขี้ขึ้นสมองเศรษฐาหลุดรัฐบาลจบเกมมีเนื้อหาว่าเมื่อเรามีคนเก่งเข้ามาร่วมงานจึงเป็นเรื่องที่ดีขอให้ทุกคนเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันให้พวกเราสามัคคีกันช่วยกันสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีเราต้องร่วมมือกันถึงจะฝ่าฟันปัญหาไปได้เพราะนายกอยู่ไม่ได้พรรคร่วมก็อยู่ไม่ได้เป็นคำพูดของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวในที่ประชุมของสสพรรคเพื่อไทยเพื่อสื่อให้สสของพรรครู้ว่านายวิษณุเครืองามเป็นบุคคลสำคัญที่จะมาช่วยนายเศรษฐารอดพ้นจากการถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ตอนนี้ทุกคนในพรรคเพื่อไทยกลัวว่าถ้าหากนายเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปจะต้องมีการเริ่มต้นในการดิวการเมืองรอบใหม่เกิดขึ้นอีกซึ่งไม่มีหลักประกันเกี่ยวกับเงื่อนไขใหม่อาจทำให้ฝ่ายของนายทักษิณเสียเปรียบจึงจำเป็นจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ควบคุมอำนาจรัฐไว้ให้ได้การที่นายเศรษฐาไปทาบทามนายวิษณุมาเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายนั้นเพราะได้รับไฟเขียวจากนายทักษิณมาแล้วซึ่งนายวิษณุก็ไม่ใช่คนอื่นไกลเคยรับใช้นายทักษิณมาถึงห้าปีและมาอยู่ในตำแหน่งรองนายกให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถึงเก้าปีมี connection กับองค์กรอิสระและกรรมการขององค์กรอิสระเกือบทั้งหมด จึงเป็นช่องทางเดียวที่จะทำให้นายเศรษฐารอดพ้นนะครับจากการเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับจึงทำให้นางสาวแพทองธารต้องกล่าวอ้อนวอนนะครับข่มขู่ขอร้องแถมแกมบังคับและชี้ให้สสในพรรคเห็นว่าถ้านายเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปพรรคเพื่อไทยก็จะต้องหลุดออกจากการเป็นรัฐบาลด้วยทำให้สสทุกคนเกิดความกลัวเพราะอยากนะครับเพราะอยากสสฝ่ายรัฐบาลทั้งนั้นเพราะอยากเป็นสสฝ่ายรัฐบาลทั้งนั้นเมื่อยกกรณีการการต้องกุต้องกลับไปเป็นฝ่ายค้านมาขู่นะครับสามารถปิดปากสสพรรคเพื่อไทยที่กำลังเป็นคลื่นใต้น้ำไม่พอใจวิษณุเข้ามาเป็นที่ปรึกษาได้ ในขณะเดียวกันกับนายวิษณุก็ได้ข่มขู่กลับไปว่าถ้ายังมีคนในพรรคเพื่อไทยไม่พอใจอีกก็เตรียมที่จะลาออกนะครับจึงทำให้นายเศรษฐาและนางสาวแพทองธารต้องรนลานเรียกประชุมสสของพรรคเพื่อไทยไม่ให้เคลื่อนไหวต่อต้านนายวิษณุขึ้นมาทันที นายวิษณุเปรียบเสมือนเครื่องช่วยหายใจที่จะช่วยต่ออายุตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาจะใช้ความรู้ความสามารถของการเป็นบิดาแห่งข้อยกเว้นหาช่องทางให้เกิดปาฏิหาริย์ทางกฎหมายช่วยให้นายเศรษฐารอดพ้นจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้ก็นี่แหละครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้คนของพรรคเพื่อไทยกลัวจนขี้ขึ้นสมองเพราะกลัวว่าจะไม่ได้เป็นรัฐบาลเพราะอย่าลืมนะครับงบประมาณเพิ่งออกงบประมาณยังอยู่มหาศาลผลประโยชน์ยังอยู่มหาศาลแน่นอนครับว่าเข้ามานะครับไม่ได้คิดถึงประเทศชาติไม่ได้คิดถึงประชาชนเข้ามาคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองย่อมนะครับต้องอยากมาเป็นรัฐบาลเพื่อกอบโกยผลประโยชน์หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องตั้งคำถามเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ